กรณีของความขัดแย้งนะครับแล้วก็การสู้รบนะครับในตะวันออกกลาง กรณีของการปิดช่องแคบฮอร์มุซนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับถือว่าเป็นแรงเป็นแรงสั่นสะเทือนแน่นอนกับการขนส่งน้ำมันเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับของการค้าการขนส่งน้ำมันนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าณตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการในการปิดช่องแคบฮอร์มุซนะครับของทางฝั่งอิหร่านแต่ว่าเรื่องนี้น่าสนใจเราต้องทำความเข้าใจกันด้วยวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นวิกฤตราคาน้ำมันผลกระทบ ถ้ามีการปิดช่องแคบฮอร์มุซเกิดขึ้นเราคุยกับทางด้านของศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรายพลคุ้มทรัพย์นะครับนักวิชาการด้านพลังงานนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์พรายพลครับ
สวัสดีครับ
ครับแหมก็เรียกได้ว่าตอนนี้ทั่วโลกกำลังเรียกได้ว่าหาทางออกหาทางแก้ไขกันอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของช่องแคบฮอร์มุซซึ่งแหมตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เรียกได้ว่าสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ครับสำหรับการขนส่งน้ำมัน ที่จะผ่านจุดนี้ครับ
ครับ ครับ ช่องแคบฮอร์มุซเนี่ยมันเป็นช่องแคบ ที่อยู่ระหว่างอ่าวเปอร์เซีย
อืม
นะฮะกับอ่าวข้างข้างนอกมา ทางด้านมหามหาสมุทรอินเดีย แล้วก็มันเป็นช่องทาง ขนส่ง
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งการขนส่งออกจาก การผลิตในแถวอ่าวเปอร์เซีย นะในเรื่องของน้ำมัน โดยเฉพาะเนี่ย ทีนี้มีมีความสำคัญก็ถึงว่า อย่างที่เราทราบกันดีนะประเทศในตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นซาอุก็ดีคูเวตอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เวลาเขาผลิตแล้วเนี่ย เขาก็ขนส่งแล้วพอดีประเทศเหล่านี้เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆอ่าวเปอร์เซีย
ครับ
เพราะนั้นการขนส่งทางเรือ ก็จำเป็นที่จะต้องผ่าน ช่องแคบฮอร์มุซออกมา ส่งให้กับประเทศต่างๆทั้งในเอเชีย
อืม
แล้วก็ในแอฟริกาอะไรต่างๆอะไรพวกนี้
ครับ
ที่มันสำคัญเพราะว่าปริมาณน้ำมันที่ขนส่งในแต่ละวันเนี่ย
ฮะ
มันมี จำนวนค่อนข้างมากนะครับมากในนี้ก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของปริมาณการใช้ของโลกในแต่ละวัน
อืม
โลกเราเนี่ยใช้น้ำมันถ้าอย่างคร่าวๆเนี่ยประมาณวันละ หนึ่งร้อยล้าน
ครับ
บาร์เรล นะหนึ่งร้อยล้านบาร์เรล ที่มันผ่านช่องแคบฮอร์มุซเกือบเกือบยี่สิบล้านบาร์เรล
อืม
เพราะนั้นมันก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะว่างี้ดีกว่าถ้าจะพูดกันอย่างง่ายๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุซ ซึ่งมีความสำคัญใน
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ถ้ามันโดนบล็อกไม่สามารถที่ส่งออกได้
ฮะ
โลกก็จะขาดแคลนน้ำมันนะเพราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมถือว่าเยอะมาก
มันไม่น้อยเลย นะฮะ
ครับ เป็นตัวเลขต่อวันด้วย
และราคาน้ำมันก็จะจะแพงขึ้น
เออ
อาจจะเกิดการขาดแคลนน้ำมันในบางช่วงบางเวลาด้วยซ้ำไปนี่คือความสำคัญของมันนะแล้วก็ในอดีตเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้มีการบล็อก
อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมีอุปสรรคที่เกิดขึ้นอิหร่านก็ไปยึดเรือบ้างไป
อา
ยิงใส่เรือบรรทุกน้ำมัน อะไรต่างๆพวกนี้ที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุซเนี่ย
ครับ
ราคาน้ำมันมันก็ดีดขึ้น อย่างที่มันกำลังดีดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
เท่าที่ผ่านมาเมื่อสองสามสองอาทิตย์ที่แล้วเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็แล้วกันนะเป็นต้นมา
ครับ
สาเหตุอาจจะไม่ได้เกี่ยวช่องแคบฮอร์มุซโดยตรงแต่ว่าก็มีความกลัวกันว่าอิหร่านอาจจะใช้วิธีในการรบเนี่ยโดยการปิดช่องแคบฮอร์มุซครับ
อืม นะครับ ก็อย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบก็คือแน่นอนการขนส่งเนี่ย ปลายทางก็คือมาทั้งเอเชียแล้วก็แอฟริกา ซึ่งเป็นตัวเลขต่อวัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้น้ำมันทั่วโลกนะครับ อันนี้คือประเทศในแถบเอเชียรวมไปถึงประเทศไทยที่ก็จะมีผลกระทบโดยตรง
ใช่ครับ
อย่าง อย่างหนักต่อกรณีดังกล่าว
ใช่ครับ
โดยตรงเลยใช่ไหมตรงนี้
โดยโดยโดยตรงเยอะๆเลยเพราะว่าอย่างประเทศไทยก็แล้วกันนะเอาประเทศไทยเป็นหลักกันแล้วกันประเทศไทยเราเนี่ย
เออ ครับ อา ครับ
นำเข้าน้ำมันจากตะวันออกกลาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปของน้ำมันที่เรานำเข้า
อืม ครับ
นะซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าบ้านเราไม่ค่อยมี
ครับ
น้ำมัน ที่เราผลิตเอง
ครับ
เราจำเป็นที่จะต้องนำเข้าน้ำมันดิบ แล้วก็อย่างที่ผมว่านะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ขึ้นไปเนี่ยเรานำเข้าจากตะวันออกกลาง
อืม
แล้วใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่ มันต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุซเพราะว่าเราจะซื้อน้ำมันจาก
อา
ประเทศ ยู เอ อี บ้างคูเวตบ้างโอมานบ้างซาอุดิอาระเบียอะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยเวลาส่งน้ำมันเนี่ยต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุซ
ครับ ตรงนี้เป็นหลักเลย
เพราะนั้นจะมีความสำคัญกับเราพอสมควรแหละครับ
อืม โอ้โฮ นะครับ
แล้วก็ยังมีแก๊สแก๊ส ธรรมชาติเหลวอีก
อา
ที่เขาเรียก แอล เอ็น จี เนี่ย ซึ่งมันก็เป็นจำนวนมากที่เรานำเข้าจากประเทศกาตาร์ซึ่งก็เหมือนกันกาตาร์ก็อยู่ในอ่าวเปอร์เซีย
ครับ ก็ต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุซเหมือนกัน
เวลาส่งมาประเทศไทยก็ต้องผ่านฮอร์มุซเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าไม่
เพราะนั้น
ครับ
ครับ
แสดงว่าไม่เฉพาะราคาน้ำมัน แต่ว่าแน่นอนเรื่องของก๊าซหุงต้มด้วย ที่อาจจะ
ก๊าซก๊าซธรรมชาติครับอันนี้พูดถึงก๊าซธรรมชาติ
ได้รับผลกระทบก๊าซธรรมชาติที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
ครับ ก๊าซธรรมชาติส่วนใหญ่ที่เราเอามาก็คือเรามาใช้ในการผลิตไฟฟ้าครับ
โอ้ อื้อฮือ คือได้เห็นตัวเลข
แต่ก็จะโดนด้วยอาจจะโดนด้วยครับ
ครับ เออ ได้เห็นตัวเลขที่อาจารย์ได้ให้ข้อมูล โอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือที่เรานำเข้า แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือมาจากตะวันออกกลาง แล้วก็แน่นอนต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุซแห่งนี้ โอ้โฮ
เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า
อา
ก็เยอะเออก็เยอะครับ
ครับ โอ้ แสดงว่าความสำคัญ ต่อการขนส่งในการที่เรานำเข้าเนี่ยนะครับผ่านช่องแคบนี้มันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆนะครับ
สำคัญกับเรามากคือคือผมคำนวณดูแล้วรวมทั้งหมดไอ้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน แก๊สธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี อะไรต่ออะไรเนี่ย รวมๆกันแล้วเนี่ยหนึ่งในสามของพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ย
อืม ครับ
ต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุซ
อาจารย์
ความจริงเห็นตัวเลขแล้วก็ตกใจเหมือนเพราะหนึ่งในสามก็ไม่น้อยนะครับ
ฮะ ครับผมอาจารย์ครับถ้าปิดจริง นะครับผลกระทบที่มีต่อเราโดยตรงมันน่าจะหนักเราจะควรจะต้องรับมือกับกรณีนี้ยังไงอะครับอาจารย์
คือมันแล้วแต่ว่าไอ้การปิดเนี่ยมันปิดแบบประเภท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแล้วก็ปิดนานแค่ไหน
อืม ครับ
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่ามันมีอุปสรรคที่อิหร่านพยายามที่จะยึดเรือบ้างอะไรต่ออะไรบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ อ่ามันก็มีเรือที่ผ่านมาได้
เอ่อ
แล้วก็เวลาในการ รบกวนของอิหร่านเนี่ย ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะบางทีอาทิตย์หนึ่งบางทีสองอาทิตย์
ครับระยะเวลา
เพราะว่า มันมีเรือลาดตระเวนของสหรัฐอยู่แล้วก็ของพันธมิตรอื่นๆที่คอย
ครับ
ป้องกันไม่ให้เกิด การรบกวนของอิหร่าน เพราะนั้นเท่าที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบ ของประเทศที่มีต่อประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่เขานำเข้าจากตะวันออกกลางเนี่ยน้ำมันจากตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
ก็ดูจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็ไม่ได้เกิดการขาดแคลนราคาน้ำมันอาจจะสูงขึ้นบางช่วงบางเวลาแต่ว่าก็ไม่
อืม
ไม่ยาวนานเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามันปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อา
แล้วก็นานเป็นอาทิตย์เนี่ยผมว่าอันนี้น่าเป็นห่วง
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเราสต็อกน้ำมันไม่เพียงพอเราก็จะขาดแคลนได้ นะฮะถึงแม้เราอาจจะซื้อในแหล่งอื่นๆได้เนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ซื้อง่ายๆด้านที่สอง
อืม
ที่อาจจะเป็นปัญหาสำคัญไปกันนั้นก็คือ ราคาน้ำมันมันจะสูงขึ้นมากเลย
อืม
นะตอนนี้มีการพูดกันว่าโอ้ยถ้ามันปิดแบบเท้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ปิดนานสักหนึ่งเดือนอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยราคาน้ำมันต้องเกินร้อยเหรียญต่อบาร์เรลแน่นอน
อ๋อครับ
อ่า
อันนี้ก็คือ
ร้อยเหรียญต่อบาร์เรล
ก็คือแสดงว่าก็ต้องอยู่ที่ระยะเวลาของการปิดแล้วก็ต้องดูว่าเอ๊ะปิดปิดแค่ไหนปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเพราะที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยถึงขั้นปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่ามัน อิหร่านเองก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่ผมเรียนว่ามันก็มีคนอื่นที่เขามี
อา
กองเรือมีเครื่องบินอะไรจะอะไรคอยป้องกัน
อา
เรือบรรทุก น้ำมันของเขาอยู่
อืม
ครับคุ้มครองเรือบรรทุกน้ำมันเขาอยู่ครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังพอผ่านได้ว่าอาจจะขลุกขลักนิดหน่อยอะไรต่างๆ
ครับ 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 อย่างที่ผ่านมาครับอาจารย์ในส่วนของประเทศต้นทางที่เป็นเป็นประเทศผลิตน้ำมันในการส่งออกในอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อย่างซาอุดิอาระเบียอย่างกรณีที่เคยมีการปิดช่องแคบฮอร์มุซอาจจะไม่อาจไม่ได้ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเขามีการเตรียมรับมือที่ผ่านมาอะไรยังไงแล้วบ้างครับตรงนี้ฮะ
ก็ที่รับมืออย่างซาอุดิอาระเบียนี่มันก็มีทางออกสองทาง
อืม ครับ
คือถ้ามันมาออกทางอ่าวเปอร์เซียเขาก็ออกไปทาง กอล์ฟสุเอซ ไปทางตะวันตกของเขา
อ๋อ ครับ
มันก็มีทางเลือกเหมือนกัน
คือเปลี่ยนเส้นทาง
นะฮะเขาก็มีท่อก็เปลี่ยนเส้นทางในระดับหนึ่งครับ
อา ครับ
ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ประเทศอื่นๆ
อืม
เกือบจะไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่อย่างคูเวตนี่มันเต็มๆเลย
อืม
คือมันอยู่ในอ่าวเปอร์เซียแล้วก็ไม่ได้มีพรมแดนไปทางด้านตะวันตกเพราะนั้นก็ไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ครับ
อืม ก็คือดูเหมือน
อ่า
ดูเหมือนจะมีซาอุเท่านั้นที่เขาสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปได้ แต่ว่าก็ต้อง
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าค่าขนส่งแล้วก็ราคาพลังงานมันก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมอาจารย์ตรงนี้
มันก็เพิ่มขึ้นใช่
เออ
คือค่าขนส่งมันมันแพงขึ้นแล้วก็แน่นอนราคาน้ำมันมันสูงขึ้นอ่ะแต่ราคาน้ำมันสูงขึ้นไม่ใช่ปัญหาของผู้ผลิตหรอกปัญหาของผู้ใช้มากกว่าครับ
ครับ อืม ครับ ถามในใจของอาจารย์นะครับ ติดตามสถานการณ์ณเวลานี้คิดว่า เปอร์เซ็นต์ของการปิดช่องแคบฮอร์มุซน่าจะ มีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับอาจารย์แนวโน้ม
เอ่อแนวโน้มคงไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่ว่ามันมันเกินเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปตอนเนี้ย
อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
ความที่มันไม่ใช่คู่ชกระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านแล้วมันมีสหรัฐเข้าไปร่วมอยู่ด้วยเนี่ย
อา ครับ
ซึ่งอิหร่านเองก็ พูดภาษาชาวบ้านคือกำลังโดนโดนลุมอ่ะ
ฮะ
นะฮะพอโดนลุมเนี่ยก็อย่างที่ว่านะว่าคนเราเวลาโดนลุมเนี่ยมันก็ทำทุกอย่าง
อืม
เอ่อ เท่าเท่าที่จะทำได้เพื่อให้ตัวรอดนะ
ครับ
และทุกอย่างในนี้ก็รวมไปถึงการปิดช่องแคบฮอร์มุซ ผมถึงบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะเกิน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของความเป็นไปได้แล้วว่าเอออิหร่านอาจจะมองจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะ
ครับผม
เป็นทางเลือกในการตอบโต้ทางหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีทางเลือกอื่นๆที่จะตอบโต้ได้ เอ่อเช่นเรื่องของการจะไปบอม แหล่งผลิตน้ำมันหรือแก๊ส ในประเทศ
ครับ
เอ่อประเทศ คู่กรณีทั้งหลายแหล่อะไรพวกนี้
ฮะ
ซึ่งมันก็มีผลคล้ายๆกันก็คือก็ทำให้ราคาน้ำมันแพงขึ้น
อืม
แล้วก็อาจจะเกิดการขาดแคลนน้ำมันขึ้นได้
ครับ อาจารย์ประเมินว่าน่า
อันนี้ก็สิ่งที่น่าเป็นห่วง
อาจารย์ประเมินว่าน่าจะมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ระยะเวลา
ตอนนี้นะครับคิดว่าอย่างนั้น
ครับผม ระยะเวลาอาจารย์
แต่ว่ามันจะแต่ว่าจะปิดได้อีก
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่นี่อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกครับว่าก็ทุกคนก็เตรียมพร้อมเหมือนกันบอกว่าถ้าอิหร่านทำอย่างนี้สมมติว่าวางทุ่นระเบิดยกตัวอย่างนะ
ครับ ครับ
ซึ่งในอดีตก็เคยทำวางทุ่นระเบิดในในน่านน้ำ
ฮะ
ของช่องแคบนี่นะฮะซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคของการเดินเรือเนี่ย
อืม
ก็ ประเทศสหรัฐและก็ประเทศพันธมิตรทั้งหลายก็มีเรือที่พร้อมที่จะ กู้ระเบิดว่างั้นดีกว่ากู้ระเบิดกู้ทุ่น
ครับ
นะฮะกวาดทุ่น
อืมอืม
เอาไปเก็บเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นมันก็ขึ้นอยู่ว่าการตอบโต้จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่อิหร่านจะไปอยู่ดีก็จะไปปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม แล้วก็ต้องมาดูในเรื่องของระยะเวลาด้วยว่า เอ๊ะ เขาจะปิดมากน้อยแค่ไหน แต่อาจารย์มองว่าถ้าอย่างน้อยปิดแค่หนึ่งอาทิตย์นี่ก็มีผลกระทบมากขนาดไหนอะครับอาจารย์
ถูกต้อง มี มีมีผลกระทบแน่นอนต่อราคาโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาน้ำมัน
เออ ครับ
ครับ ทางด้านของ supply การขาดแคลนอาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่า อย่างว่าถ้าเรา น้ำมันไม่พอเรายังพอซื้อจากที่อื่นได้แต่ว่าไปซื้อที่อื่นราคามันก็จะแพงขึ้น
อืม แพงกว่า แพงขึ้นอืม
ที่เป็นห่วงคือราคามันจะแพงขึ้นถ้ามันพุ่งเกินร้อยเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยสำหรับประเทศไทยถ้าไม่มีการอุดหนุนจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก็ราคาดีเซลก็อาจจะขึ้นไปถึงใกล้ๆสิบสี่สิบบาทต่อแบบต่อต่อลิตรก็ก็ได้ครับซึ่งก็โอ้เราก็คงเดือดร้อนพอสมควรนะครับ
อืม ซึ่ง ซึ่งถ้าถึงวันนั้นเนี่ยแน่นอนกระทบภาคขนส่งอย่างหนักแน่นอนนะครับ อืม นี่คือ
ใช่
นี่คือผลกระทบนะครับต่อประเทศไทยหรือแม้กระทั่งเอเชียแล้วก็ประเทศที่มีปลายทางในการส่ง
อ๋อทุก ทุกผมว่าประเทศเอเชียเกือบทุกประเทศซึ่งจะต้องใช้น้ำมันจาก
ฮะ ครับ
ตะวันออกกลางเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนไม่ว่าจะเป็น
อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนแล้วก็อีกหลายๆประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยซึ่งจะต้องนำเข้า น้ำมันจากตะวันออกกลางได้รับผลกระทบแน่นอนครับ
ครับ อาจารย์มองยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบราคาน้ำมันกับเรื่องของก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มันมันมันให้ไว้ใกล้เคียงกันไหมฮะหรือว่า ในในส่วนของราคาน้ำมันน่าจะมีผลกระทบมากกว่ายังไงตรงนี้
ราคาน้ำมันจะได้รับผลกระทบมากกว่าเพราะว่า
อืม
<coughs> มันอย่างที่อย่างที่เรียนว่าเขา
ครับ
ค่อนข้างจะเน้นในเรื่องการผลิตน้ำมันแก๊สธรรมชาติเอง
อืม
ตะวันออกกลางก็ผลิตอยู่
ครับ
บ้างพอสมควรแต่ว่ามันจะมีกระจายกระจายทั่วโลก นะ supply มันจะมีผลิตอยู่ในออสเตรเลียในอเมริกาเองก็มี ในเอเชียก็มีมาเลเซียก็ผลิตได้ประเทศไทยก็ผลิตได้นะแก๊สธรรมชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบต่อแก๊สธรรมชาติอาจจะมีน้อยกว่าน้ำมันครับแต่ก็สำหรับเราก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
<laughs> เพราะว่าเราต้องนำเข้า แก๊สธรรมชาติเหลวที่เรียกแก๊สธรรมชาติเหลวเอามาผลิตไฟฟ้า
ครับ อืม
ซึ่งถ้าราคามันแพงเอาค่าไฟฟ้าก็จะแพงด้วยไม่ใช่ค่าน้ำมันอย่างเดียว
ก็จะแพงขึ้นด้วยโอ้นะครับอืมนะฮะโอ้เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเรื่องของราคาไฟฟ้าที่จะมีผลกระทบตามไปด้วยเพราะว่าแน่นอนก๊าซธรรมชาติก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้นะครับแหม่ฟังแล้วฟังแล้วก็ดูน่าตกใจอาจารย์มีมุมมองยัง
พอฟังแล้วดูแล้วน่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงก็เราก็ช่วยกันภาวนาว่าชิอย่าให้มันเกิด
ครับ ครับ ครับ
ไอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็แล้วกันครับ
อาจารย์มีมุมมองยังไงครับในเรื่องของการแก้ปัญหาเป็นมุมมองของอาจารย์ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงหรือแม้กระทั่งตอนนี้มันยังไม่เกิดแต่ว่าแนวโน้ม มันมีโอกาส มุมมองในเรื่องของการแก้ไขปัญหาตรงนี้ที่จะพยุงราคาเรื่องของราคาน้ำมันหรือแม้กระทั่งราคาก๊าซตรงนี้ครับในบ้านเรา
ก็เราเราก็ต้องคาดการณ์ว่าสมมุติถ้ามันเกิดเหตุการณ์ ทำนองคล้ายๆกับปิดช่องแคบก็ดีหรือมีการทำลายล้างแหล่งผลิตบางจุดอะไรต่ออะไร
ครับ
ว่าหนึ่งเนี่ยมันจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนแล้วระยะเวลาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันนานแค่ไหนผมคิดว่า
อา
ถ้ามันไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ย
ฮะ
เราพอที่จะในอย่างน้อยสต็อกของเราที่มีอยู่นะฮะที่กระทรวงพลังงานเขาบอกมีอยู่ตั้งหกสิบวันเนี่ย
อา
มันก็พอที่จะใช้ไปได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่เรื่องราคาเนี่ย เราก็จะต้องมาคิดดูเอ๊ะถ้ามันหนึ่งเดือนจริงๆแล้วมันขึ้นไป อ่าสูงอาจจะไม่ถึงร้อยเหรียญอะไรแต่อะไรพวกนี้ต่อบาร์เรลเนี่ยนะฮะ เราก็อาจจะต้องใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปอุดหนุน
อืม ครับ
เพราะว่าเราเชื่อว่าเป็นเรื่องชั่วคราวว่างั้นดีกว่า
ฮะ
นะใช้เงินอุดหนุนไปหน่อยยอมที่จะติดลบมากขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้ก็ติดลบอยู่นะสามหมื่นหกพันล้านบาทเนี่ยก็อาจจะให้มันขึ้นไป
ฮะ ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องชั่วคราว
อืม
นะฮะแล้วถ้าเหตุการณ์มันสงบลงเราค่อยๆเก็บ เงินเข้ากองทุนอีกทีหนึ่งอันนี้มันก็จะลด
อืม
ภาระของผู้ บริโภคผู้ใช้น้ำมันลงไปได้ในระดับหนึ่งครับ
เพราะอย่างล่าสุดเองที่
ก็อันนี้ต้องดูแผนให้ดีนะครับ
ครับ เพราะอย่างล่าสุดที่กองทุนกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก็ออกออกข้อมูลนะฮะล่าสุดณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยสถานะกองทุนราคาน้ำมันเชื้อเพลิงก็ติดลบ
ครับ
ก็เกือบเกือบ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นหกพัน ล้านนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างก๊าซหุงต้มนี่ก็ สี่หมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งอาจารย์มองว่าในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่น่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญว่าระยะเวลาถ้าถ้านานมากเนี่ย
ครับ
แน่นอนเกินหนึ่งเดือน
ครับ
และถ้าเกินหนึ่งเดือนล่ะ
ถ้าเกิด ถ้าขึ้นหนึ่งเดือนเลยยุ่งเลยเพราะหนึ่งเดือนนี้ต้องเตรียมเรียกว่าปันส่วนน่ะหนึ่งก็ปันส่วนน้ำมันนะเพราะมันท่าทางมันจะไม่พอนะถ้ามันเกินหนึ่งเดือนหนึ่งสต็อกแล้วอาจจะไม่พอสองไปหาที่อื่นนอกจากว่าแพงขึ้นแล้วมันก็อาจจะหายากพอสมควรด้วยเนี่ยปริมาณต่างๆไม่พอต้องเริ่มวิธีการปันส่วนปันส่วนก็คือว่า
ครับ เออ เออ ครับ ครับ
ต้องลดการใช้ น้ำมันที่ไม่จำเป็นออกไป
อืม
นะในระดับหนึ่ง เรื่องของการ ลดการใช้ไฟฟ้า
ครับ
เรื่องของการประหยัด การใช้ รถยนต์อะไรต่ออะไรพวกนี้ต้องเริ่มละต้องมีแผนที่จะทำครับ
อืม ครับ
เพื่อที่จะให้การใช้ มันสำหรับเรื่องที่จำเป็นจริงๆ
อืม
อ่า ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับก็เป็นเป็นเหตุฉุกเฉินพอสมควรนะฮะก็เตรียมการก็ต้อง
ซึ่ง ใช่ฮะซึ่งสถานการณ์มันค่อนข้าง รวดเร็วและมันฉุกเฉินมากๆใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
ในระดับนโยบายที่มีออกมาในภาคประชาชนด้วยตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทันเวลาทันท่วงทีหรือเปล่ากับการที่จะให้ประชาชนนะครับนะอย่างน้อยๆก็คือต้องช่วยกันประหยัดใช่ไหมฮะว่างั้นนะอาจารย์นะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนเลยถ้าหากว่ามันเกินหนึ่งเดือนจริงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ประหยัดมันจะไม่พอเลยล่ะ
ครับ
นะฮะ
เราซึ่งอยู่ในส่วน
อ่ามันจะไม่พอยิ่งขาดใหญ่เลยครับ
เราเองคุณผู้ฟังเองโดยตัวผมเองซึ่งอยู่ในภาคประชาชนเนี่ยเราควรที่จะต้องปรับตัวอย่างไรครับอาจารย์พอจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมอะไรได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็คงจะต้องก็ต้องเงี่ยหูฟังอ่ะว่าไอ้ข่าวสารมัน
อืม
จะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรมันจะเอาจริงกันหรือเปล่าจะปิดช่องแคบกันจริงไหม
ครับ
ทิ้งระเบิดนี่มันจะมีผลไปถึงการผลิต
อืม
น้ำมันผลิตแก๊สธรรมชาติหรือไม่อะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ต้องต้องเรียกเลยว่า
ครับ
ทุกคนก็คงจะต้อง <coughs> ต้องเงี่ยหูฟังข่าว
อืม
ติดตามข่าวให้ดีและถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่มัน อย่างที่เราคุยกันว่าเอ้ยจะเริ่มปิดช่องแคบแล้วนะโอ้มันลงระเบิดที่การผลิต ที่โน่นที่นี่ที่นั่นล่ะเราคงต้องพร้อมแล้วล่ะที่จะคิดดูว่าเอ้ย
ครับ
ไอการใช้น้ำมันของเราเนี่ยส่วนไหนที่มัน ประหยัดได้ไหม นะและไม่ใช่น้ำมันอย่างเดียวนะผมว่าไฟฟ้าด้วยเพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อเชื้อเพลิงที่ผลิตไฟฟ้าด้วย
ครับ อืม ใช่ไหมครับโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่อาจารย์เรียน
อ่าเรามาคิดดูแล้วว่าเอ๊ะ
อืม
เอ่อเราเคยขับรถ
ครับ
แบบไม่ค่อยระมัดระวังไปโน่นไปนี่อะไรแต่อะไรเนี่ย ก็ต้องเตรียมการแล้วว่าเอ๊ะถ้าเราจะ ลดไอ้การใช้ที่ไม่จำเป็นลงไปเราจะลดได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
อืม ครับนะฮะเราก็ได้แต่หวังนะครับอาจารย์ว่า <laughs> อย่าให้เกิดเหตุการณ์
ครับ
<laughs> ที่
ครับ
หลายๆคนคาดไว้เลย
ใช่ฮะใช่คือจะพูดทั้งหมดเนี่ยเราก็มีความหวังแล้วก็ช่วยกันภาวนาว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นเลยถ้ามันเกิดแล้วอย่าให้มันรุนแรงถึงขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันเราลำบากอ่ะเพราะตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็ภาวะมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วทุกคนก็บ่น
ครับ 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 ฮะ ครับ
นะเรื่องรายได้เรื่องหนี้ครัวเรือนเรื่องอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
อืม
เออถ้ามาเจอราคาน้ำมันแพงขึ้นไปอีกเนี่ยผมว่าโอ้โหเรายิ่งเดือดร้อนหนักเข้าไปใหญ่ครับ
มันก็จะเหนื่อยแล้วหนักมากขึ้นแบบทวีคูณด้วยนะครับนะฮะ
ครับ โอ้
ครับ
ยุ่งเลยครับ
นะครับแหมวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับที่สละเวลามาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางจสร้อยด้วยขอบพระคุณอาจารย์นะครับรบกวนอาจารย์เวลาค่ำเลย
ครับ ยินดีครับ ครับ ครับผม ครับ ครับผมครับ
<laughs> ขอบพระคุณครับสวัสดีครับนะฮะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์พลายพลคุ้มทรัพย์นะครับนักวิชาการด้านพลังงานนะฮะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยต้องเตรียมนะครับติดตามข่าวนะฮะต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวกับพวกเราทุกคนจริงๆกับสถานการณ์เรื่องของสงครามในตะวันออกกลางที่อาจจะเลยเถิดไปจนถึงขั้นที่อิหร่านนะครับอาจจะมี ในส่วนของมาตรการในการปิดช่องแคบฮอร์มุซซึ่งเรียกได้ว่าจุดนี้เป็นยุทธจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับในการขนส่งน้ำมันของโลกโอ้เห็นตัวเลขที่อาจารย์นำเรียนให้ได้ทราบนะครับว่าเรานำเข้าน้ำมันเนี่ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ก็มาจากตะวันออกกลางนี่แหละแล้วก็เส้นทางการลำเลียงน้ำมันก็คือต้องผ่านช่องแคบฮอร์มุซก็จะมีแค่ซาอุดิอาระเบียเท่านั้นเองนะครับที่เขาจะเป็นอีกหนึ่งประเทศเดียวที่สามารถที่จะโยกย้ายเปลี่ยนเส้นทางไปทางคลองสุเอซแต่ก็แน่นอนแหละครับการขนส่งผ่านตรงนั้นเส้นทางมันไกลขึ้นก็จะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันก็แพงมากขึ้นด้วยก็ต้องติดตามนะครับทั้งเรื่องของการปิดช่องแคบฮอร์มุซถ้าเกิดขึ้นจริงจะปิดกี่เปอร์เซ็นต์ระยะเวลาจะนานแค่ไหนด้วยผลกระทบก็จะมีมากหรือว่าน้อยก็ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยนี้ด้วยนั่นคืออีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราติดตามมาให้คุณผู้ฟังนะครับได้ทราบความเคลื่อนไหวกันที่จสร้อยกันด้วยนะครับ